สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ ก็วันนี้สัพเพเหระนิดหนึ่งครับ วันนี้เช้าวันเสาร์ครับที่ 11 มีนาคม 2566 ครับ เป็นเช้าที่สดใสครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินจิบจับจิบจับ เป็นเสียงของนกนะครับ ซึ่ง ที่บ้านก็อยู่ใกล้ท้องทุ่งนาครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยนิดนึงนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับในช่อง สิ่งที่อยากจะสื่อนะครับก็คือ อยากจะบอกเพื่อนๆว่านะครับช่อง The Car Story นะครับที่ผมทำนี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับผมทำเพื่อ ที่จะสะสมความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านรถ นะครับแต่ละยี่ห้อ นะครับรีวิวรถต่างๆนะครับรวมถึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของประกันนะครับประกันภัยไม่ว่าจะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับแล้วก็เรื่องของพรบรถยนต์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์วิธีการดูแลรักษารถยนต์นะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลทางด้านกฎหมายนั้นก็จะเอามาจากเว็บไซต์ แล้วก็กฎหมาย ในเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับรถนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับความรู้ ในตรงนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับกันมาโดยตลอดแล้วก็ให้กำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็คอมเมนต์ นะครับ บางคลิปนะครับก็อาจจะไม่ถูกใจ ทั้งหมดครับเนื่องจากว่ากฎหมายมีการเปลี่ยนแปลง โดยตลอด นะครับแล้วก็บางข้อกรณีไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทนั้นเรา ผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้นะครับเนื่องจากว่าเราก็ไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับเราแค่ เป็นผู้ใช้รถ ใช้ถนนแล้วก็ศึกษาความรู้มาบอกเพื่อนๆครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ติดตามอยู่ นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับหวังว่า ช่อง The Car Story จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนครับก็กำลังเติบโตไปเรื่อยๆครับฝากกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ